เริ่มจากวันที่มีการโพสต์ข้อความนั้น
ครับ
เรารู้สึกยังไงกับการที่เห็นโพสต์นั้นขึ้นมา
ก็ ก็ ก็ตกใจครับ
อืม
ใช่ครับ ผมคิดว่ามันเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า ใช่ครับ คือ เอ่อ เรื่องที่เข้าใจผิดเนี่ยมันน่าจะเกิดมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ครับ ที่ผมไป ไปเที่ยวสงกรานต์กับเพื่อน สาม คน ซึ่ง เอ่อ เป็นงานสงกรานต์ festival อะครับ ซึ่งผมก็ไปกัน
ค่ะ
สาม คนผู้ชายหมดเลย ซึ่งผมก็อยู่ที่โต๊ะกันเฉย ๆ เนี่ยแหละครับ
อือฮึ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาขอร่วมโต๊ะด้วย
ค่ะ
ซึ่งทางเพื่อนผมเนี่ยก็ได้อนุญาตนะครับ เพราะว่าเขารู้จักกันมาก่อน ครับ แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นแฟนคนล่าสุดของ เอ่อ ของของ
ของอีกคนหนึ่ง
ของคนที่โพสต์ครับ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งพอผมได้ยินเนี้ยผมก็ <chuckles> ก็ ก็กลัวนิดหนึ่ง
อะฮะ
ผมก็แบบค่อนข้างระวังตัวมาก เพราะว่าผมเคยมีประเด็นกับคนที่โพสต์มาก่อน
ค่ะ
ครับ ก็วันนั้นก็ไม่มีอะไรครับ แล้วน้องเขาก็อยู่ที่โต๊ะแบบไม่นานครับ แป๊บเดียว แล้วเขาก็ขอตัวกลับไป ซึ่งผม สาม คนเนี่ยก็อยู่จน จนงานเลิก
ค่ะ
พองานเลิกเสร็จก็ผมก็แยกย้ายกันกลับบ้านปกติ ก็ไม่มีอะไรครับ จนอีกวันหนึ่งก็เป็นวันที่ สิบหก ก็คนที่โพสต์อะครับเขาก็ทัก LINE ส่วนตัวมาหาผม แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้ เอ่อ ยื่นข้อเสนอให้ผม สอง อย่าง ก็คือ หนึ่ง ให้ไปกราบเท้าขอโทษ
อือฮึ
ครับ เอ่อ ที่สอง อันที่สองก็คือ ก็คือจะแฉผม
อะฮะ
ซึ่งผมก็พยายามอธิบายทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ฟังครับ
ค่ะ
แล้ว เอ่อ ผมก็ได้ให้เพื่อนสนิทของผม ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาด้วยที่อยู่ในเหตุการณ์วันสงกรานต์อะครับ
ค่ะ
ช่วยยืนยันอีกทีว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ก็ อืม ไม่เป็นผลครับ ก็เหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับ เขาก็โพสต์ลง Story
ค่ะ
แล้วพอพอผมเห็น
ที่เรา
Story เสร็จก็ ผมก็โทร โทรตรงไปหาเขาเลย
ค่ะ
อ่า พอโทรไปปุ๊บ ผมก็พยายามจะอธิบายครับแต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาก็คือคำขู่จากเพื่อนของเขา
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ให้ไป ให้ไปกราบเท้าเช่นเดิม
อะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ หลังจากนั้นเขาวางสายไป แล้วผมก็ไม่ได้ตอบไปนะครับว่าผมจะไปหรือไม่ไป แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าการที่ผมไปแล้วมันจะมีอะไรกระทบกับตัวผมไหม
อือฮึ
แบบไม่รู้ผมจะเป็นไงบ้างถ้าผมไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จริงเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้
ไม่ไม่
เราถามเขาไหมว่าทำไมเราต้องกราบ
เออ
สิ่งที่เขาเข้าใจผิด
สิ่งสิ่งที่เขาทักไลน์มาข้อความก่อนที่จะมาให้ว่าเรากราบเท้าขอโทษอะข้อความมันคืออะไร
เออมันคืออะไร
ไม่มีครับ
คือเริ่มต้นคือเขาก็ส่งข้อความว่าให้เราขอโทษเขาอย่างนี้
เริ่มต้นด้วย มีสองตัวเลือก
ก็ใช่ครับ คือส่งมาก็คือเขามีตัวเลือกให้ สอง อย่าง แค่นั้นเลยครับ
กัสกัส กัสคิดว่าสิ่งที่เขาเข้าใจอยู่ในตอนก่อนที่เขาจะส่งข้อความมา
แล้วเขาได้ถาม
ครับ
คืออะไรอะคะกัส
ผมก็น่าจะคิดว่าเขาเข้าใจผิดในวันที่ สิบห้า ครับใช่
ค่ะ
ผมคิด
คิดว่าเรามีอะไรหรือว่ามีความรู้จักเป็นพิเศษกับ กับผู้หญิงของเขา
ไม่รู้จักครับ ซึ่ง ผม ผม ผมไม่รู้จักครับ ผมเพิ่งเคยเจอ
ค่ะ เงื่อนเงื่อน
ใช่ซึ่งทางเพื่อนผมก็ยังเป็นคนบอกผมอยู่เลยว่า
ค่ะ
ว่าเนี่ยคือแฟน แฟนคนล่าสุดของ
ค่ะ
นั้น
เงื่อนไขที่เขาส่งมาค่ะ
ทั้ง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 ที่เราได้ยืนยันทุกอย่างไปแล้ว
แล้วว่าไม่มีอะ
ใช่ ยืนยันแล้วก็ให้เพื่อนสนิทของผม ทั้ง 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 ทั้งผมและเขาที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะครับ
อือฮึ
ช่วยยืนยัน เอ่อ ก็ ก็ ก็ไม่ ไม่ฟังครับ
เงื่อนเงื่อนเงื่อนไขที่เขาส่งมากัสข้อที่สองที่เขาบอกว่าจะแฉค่ะกัส
ใช่
เขามีการบอกก่อนไหมว่าเราต้องทำอะไรก่อนหรือการไปกราบเท้าก่อนแล้วเขาจะไม่แฉหรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้บอกครับ
หรือเขาเลือกหรือเขาคือจะแฉยังไงก็จะแฉ
คือถ้าไม่กลับเท้าก็คือจะ
ส่งเงื่อนไขมาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะมี limit วันเวลาหรืออะไรเงี้ยคือยังไงก็ทำ
มี มีเขาบอกว่าให้เวลาถึงพรุ่งนี้
อืม
ซึ่ง แต่มันยังไม่ถึงอะครับ ใช่ มัน มันยังไม่ถึง แล้วก็ไม่ ไม่ถึงชั่วโมง เขาก็โพสต์ Story เลย
การแล้วนะตอนนั้นเราคิดไหมคะว่าสิ่งที่เขาบอกว่าจะแฉอะจะแฉเรื่องอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เออ
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะแฉเรื่องอะไร เพราะว่าเรื่องก่อนหน้าเนี้ยมันก็นานแล้วครับสามสามสี่
เหมือนเคลียร์กันไปแล้ว
ปีแล้ว แล้วคิดว่าการตัดเพื่อนของเขาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือเราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน อะไรเงี้ย แต่คือผมยังมองเขาเป็นเพื่อนอยู่นะ ถึงเขาจะตัดไปก็ไม่ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมก็ไม่ไปก้าวล่วง ไม่ไป ไม่ ไม่ไปยุ่งกับเขาอีกเลย ผ่านมา สามสี่ ปีครับ ไม่
ไม่แต่ตอนนั้นน่ะ
แล้วเรา
ที่เขาส่งข้อความนั้นมา มันมีความคิดในใจว่ามันคืออะไร ว่าอยู่ๆคือส่งข้อความแค่แค่แค่ choice สอง choice มา
ผมคิดว่า ตอนแรกผมคิดว่ามีคนไป ไปบอกเขา อาจจะเห็นแล้วไปบอกเขา อะไรเงี้ย แต่ผมก็รู้มาว่าเป็นทางน้อง
ผู้หญิงเป็นคนไปบอก
ที่เป็นคนไปบอก แต่ไม่รู้ว่าบอกยังไง ผมไม่ทราบเหมือนกัน
คือลักษณะใน
ไม่แต่ว่าตอนนั้น
เออ ลักษณะในการคุยกันในโต๊ะ หรือเล่นกันในโต๊ะในวันที่เกิดเหตุอะค่ะ
อืม
มันมีท่าทีแบบว่าสนิทสนม หรือว่าท่าทีว่าเราจีบแล้วทำให้ผู้หญิงเข้าใจผิดไหม?
ไม่มีครับ ไม่มีเลย ไม่มีเลย เพื่อนที่อยู่ที่ ที่โต๊ะกับผมก็ ก็ยืนยันได้ครับ
แต่เหมือนที่คุณกัสบอกก็คือว่าตั้งแต่ตอนที่ที่น้องผู้หญิงอ่ะเดินเข้ามาที่โต๊ะเรามีความกังวลอยู่แล้วทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรากังวลกับการที่เขามาอยู่ที่โต๊ะอ่ะ
ใช่ เอ่อ ที่ผมพอรู้ ใช่ไหมครับ ผมก็กังวลนะ
อืม
เพราะว่าทางนู้นน่ะครับเขาเคยมีประเด็นกับผมไงครับ
อืม
แล้วอย่างเรื่องแรกผมก็ รู้สึกว่ามันก็เกินไปหน่อย อะไรอย่างเงี้ย บางทีเรื่องพวกนี้มัน มัน ผมว่ามันเคลียร์กันได้ ถ้าแบบ มันหันหน้ามาคุยกัน ใช่ มัน มัน <chuckles> มันไม่ หรือนัดเจออะไรก็ได้ครับ ตั้งแต่ข้างนอก
คือประประเด็นเมื่อสามสี่ปีที่แล้วที่
แต่ส่วนตัวเรา
ใช่สามสี่ปี
ที่ ก็คือครั้งเดียวเราไม่เคยมีประเด็นกับเขาอีกถูกไหมคะ
ไม่เคยมีอีกครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเป็นครั้งนี้วันที่ สิบห้า ครับ ที่ ที่มีปัญหา
แล้วคือสามปีมาที่ผ่านมาก็
ไม่ได้คุยกัน ไม่ ไม่รู้เรื่องในชีวิตเขา ไม่
เรียกว่า
กัด
ไม่ไม่เคยเจอกันเลยครับ
ตัดกัน ตัดขาดกันไปเลยถูกไหม
ตัดขาดกันไปเลยใช่ครับ
กัดกัดมี contact หรือว่าอะไรของผู้หญิงคนนั้นไหมอะ
ไม่มีครับ ไม่มีเลย
ออกัส
ผมเลยมั่นใจไงครับว่าผม
นะ
มันไม่มีอะไรครับ ถ้า คือถ้าผมไป ไปแบบไปคุยกับเขา ไป ไปขอไอจี ไปขอ LINE หรืออะไรพวกเนี้ย คือผมก็คงจะรู้สึกว่าผมผิด <chuckles>
คือกัดกัดยืนยันว่ากัดพอจะ
ถ้าย้อน
save ตัวเองพอสมควรเหมือนกันเพราะเรารู้ว่านี่คือของเพื่อน
ใช่ผม ผมใช้คำว่า ผมกลัวเลยดีกว่าผมเลยตั้งใจที่จะห่างแล้วก็
เออ
save ตัวเองมาก เพราะผมไม่อยากให้เกิดการเข้าใจผิดอีกใช่
หลังจากนี้เราพร้อม
ตอนที่เขานั่งอยู่ในนั้นน่ะ เรามีการคุยหรือพูดอะไรกับเขาบ้างไหมน้องผู้หญิงอะ
เอ่อมี
มีคำอะไรที่เราแบบมันมั่นใจว่าเราพูดกับเขาแค่คำเนี้ย
อืม มีเป็นการคุยที่เขาคุยกับเพื่อนผมด้วย แต่โต๊ะมันเล็กอะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าค่ะ
คุยกับเพื่อนผมด้วย แล้วก็คุยกับผมด้วย ซึ่งเขาถามว่า "เออ คนนั้นไม่มาเหรอ?" ผมก็ยังถามคำถามซ้ำกับเพื่อนผมว่า "เออ ไม่มาเหรอ?" เพราะว่าผมคิดว่าผมอยากเจอด้วยซ้ำ เพราะว่ามันผ่านมา
อืมอืม
สามสี่ ปีแล้ว คิดว่า
เรื่องมันน่าจะ
มัน <chuckles>
อืม
อ่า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 มันจะเคลียร์ได้อืม
เรื่องมันมันลืมไปแล้วอะ ใช่ครับ อยาก อยากเจอเผื่อ เผื่อได้คุยด้วยซ้ำ คือใน ในมุมผมนะ
อือฮะ
ใช่
แค่ประโยคนี้ นอกนั้นมีไหมที่เรา
ประโยค
อ่ะคุยหรือทักคำพูดอะไรไปกับน้องผู้หญิง
ไม่ไม่มีแบบมึนเมาแล้วแบบเผลอเลอแบบ
อ่า
ไม่ไม่มีครับ
เพิ่มอะไรไม่มี
ไม่มีครับไม่
ชนแก้วมีชนแก้วไหมคะ
ตอนนั้นไม่มีแก้วนะ <chuckles> ล้วน
<laughs> เป็นน้
ๆ ครับ
น้ำอย่างเดียว
แปลแปลว่าจริง ๆ แล้วเรามั่นใจมากว่าสถานการณ์ของวันที่สิบห้าที่เกิดไม่มี
ไม่มีอะไรแน่นอน ซึ่งเพื่อนที่ผมอยู่ สอง คนก็ยืนยันครับใช่
อืม
ว่าไม่มี เพราะเขา เขา เขาก็รู้เรื่องก่อนด้วย เพราะฉะนั้นเขาเขาแบบรู้
การการยืนในวันนั้นนะคะ
กัน
ที่อยู่ที่โต๊ะอะยืน ยืนลักษณะไหนอะมันมีกี่
ตำแหน่งยังไงเออ
มันเบียดมันมี
คนที่โต๊ะ อ่าอ่ะ
มันมีโอกาสเบียดเสียดหรือ
อ่ะ
ใกล้ใกล้
ว่ามี
อ่ะมีคนที่
กันไหม
ำใกล้กันขนาดไหน
โต๊ะเนี่ยนั่งกันยังไง
ทำให้เขาน้องผู้หญิงเข้าใจผิด
ผมจะผิดไหมเนี่ย <chuckles> ผมจะไปทำให้เขาทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่ ไม่เพราะว่าพี่อยากรู้เพราะว่าถ้าถ้าเรา
มันเข้าใจผิดกันเลยเลยเถิดไปได้ยัง
ถ้าเรา มั่นใจว่าวันที่สิบห้าเราไม่ได้มีข้อความหรือไม่มีอะไร
เออเรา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 ไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่การที่เขาเข้าใจแบบนั้นน่ะ มันก็พี่เลยอยากรู้ว่าเรามีปฏิกิริยาเออยืนยังไง
เออ ยืนยันกันยังไง ผมยืนอย่างงี้ อา เป็นโต๊ะอย่างงี้นะ ผมยืนอย่างงี้ แล้วก็เพื่อน
คนในโต๊ะมีกี่คน
มี สาม คนครับ
อ่ะโอเค
ผมยืนอย่างงี้ เพื่อนผมยืนอย่างงี้ อีกคนยืนอย่างงี้
อ่ะ
แล้วน้องเขาก็เดินเข้ามาตรงนี้
อ๋อเขาอยู่ข้างเรา
อ่าอยู่ข้างเรา
แล้วก็พูดกับเพื่อนผมอย่างงี้
อ๋อ
อ่าฮะ
ใช่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใกล้กันนะ ผมก็ห่างกันใช่
คือเขาอะยืนอยู่ข้างเราแหละ แต่ว่าไม่ได้มี
ประมาณนี้ ใช่ครับใช่
สมมุตินะคะ มุมที่คนอื่นจะเห็นสามารถทำให้คิดได้ไหมว่าใกล้ชิด
เข้าใจผิดไหม
ผมว่าไม่มีนะ เพราะว่ามันก็ เพราะว่าก็มีคนที่มา มา มาโพสต์ด้วยว่าเขาอะ เขาคุย เขาเล่นกับเพื่อนผมคนเนี้ย
อืม
คนที่ เอ่อ เขา เขาเห็นน่ะว่า
อืม
เออ มันไม่ได้มี ไม่ได้ใกล้ ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะแปลว่าแปลว่าวันที่สิบห้าชัดเจนว่า
ใช่ครับใช่
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
แต่ณตอนนี้คือ
ใช่ ๆ ผมแล้วผมเชื่อว่า ทางคนโพสต์ครับ
เออ
เขาก็รู้ว่าผมไม่ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไปยุ่งกันแน่
ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ
ในเมื่อเขารู้แล้ว
หมายถึงตอน
ตอนนี้รู้แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เขารู้แล้วหรือ
หรือรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะโพสต์
หรือว่ารู้ตั้งแต่
จริง ๆ เพื่อนผมอะ
อธิบาย
อธิบายหมดแล้วใช่
อ่า
ไม่แต่ตอนที่กันเมื่อกี้กันบอกว่ากันก็อธิบายเพื่อนก็อธิบายแต่เขาก็ยัง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
น่าจะน่าจะไม่ฟังครับตอนนั้นน่าจะแบบ
แต่ตอนนี้คือ แต่ตอนนี้ฟังแล้ว
ตอนนี้ฟังแล้ว <chuckles>
หรือยัง
เขาน่าจะมั่นใจแล้วครับว่า โอเค เรื่องนี้
กันไม่ผิด
ผม ผมไม่ผิดแล้วก็ให้เกียรติจริง ๆใช่ครับ
แล้วด้วยความที่ตอนนี้ชื่อเสียงเรามันก็ค่อนข้างที่จะ
ไปทางนั้น
ถูกพูดถึงไปในทางหลายๆแง่แง่มุมเนาะ
อืมใช่
มันมีกฎหมายหรือว่ามีอะไรที่จะต้องป้องกันตัวเองด้วยไหม
เอ่อ <clears throat> ในส่วนของตัวผมเนี่ย ผม ผม ผมคงไม่ไปอะไรกับเขาแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ก็ไม่เอา
เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมัน มันได้เสียหายไปแล้ว ถึงผมจะไปทำอะไรเขา มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของทางบริษัทผมครับ เพราะว่าเขาก็เสียหายค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ พรีเซนเตอร์ อิเวนต์ ซีรีส์ เอ่อ ลูกค้าซีรีส์ แล้วก็ fan meeting ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย คือทุกอย่างมันมีการ มันมีการเลื่อน แล้วก็มีการยกเลิกด้วย ซึ่งสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมก็รู้สึกเสียใจกับทางบริษัทครับ แล้วก็เอาจริงๆเรื่องเนี้ยมัน ผมเสียใจกับทางครอบครัวผมด้วยแหละครับ เพราะว่าผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
มันเรื่องนี้
เครียดไหมอะพี่ถาม
เออเรื่องนี้มัน เรื่องนี้มันให้บทเรียนเรายังไงบ้างกัน
เอ่อ ก็เรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ ผมก็คงคิดว่า เวลาผมจะทำอะไร จะพิมพ์อะไร ก็ต้อง คงต้องมีสติแล้วก็คิด และความเป็นส่วนตัวของผมเนี่ย มันก็ ก็คงจะไม่มีครับ
พี่ขอโทษนะถ้าย้อนกลับไปเมื่อเมื่อสามสี่ปีข้อความที่เราโพสต์อะเจตนาเราอะมันรุนแรงเหมือนที่ข้อความนั้นไหม
ข้อความที่เราได้เห็นกัน
ข้อความที่พิมพ์ไปในแชทส่วนตัว
ใช่ใช่
ข้อความที่พิมพ์เนี่ยครับ
เออ เราเรามีเจตนาที่มันรุนแรงเหมือนพอมันเป็นข้อความอะเนาะมันเห็นแค่ตัวหนังสือเออ
ผมผม ครับ คือผมต้องขอโทษจริง ๆ ครับ ที่ คือที่ตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่ามันรุนแรง เพราะว่าด้วยความที่เราแชร์หรือคุยอะไรกันแบบนี้
อืม
ด้วยความที่ผมก็รู้ว่าผมจะคุยอะไรยังไงกับคนไหนได้
อืม
เราก็ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอะครับ
อืม
ใช่ มันก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้บ้างสำหรับผู้ชายนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ อืม ถือวิสาสะแหละครับ
ขอโทษนะ อ่ะพี่ขอโทษนะเราไม่ได้มีเจตนาเหมือนในข้อความใช่ไหม
ครับโทษ ครับผม ใช่ ๆ
คือเรายืนยันว่าไอ้ข้อความสามสี่ปีที่อันนั้นอะที่เขาออกมาออกอะไอ้ข้อความที่เราพิมพ์เราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเราแค่เหมือนแบบคุยเล่นกับเพื่อนถูกไหม
การการการยืนยันให้หน่อยกัน
ใช่ครับ มันคือการคุยเล่น ใช่ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนเราต้องสนิทกันมาก
มันรู้สึกยังไงมันเรื่องมัน
ก็
ก็
ในในซีรีส์มันก็สนิทกันทุกคนครับก็พอรู้นิสัยใจคอกันว่าเราจะพูดอะไรกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
พอมีเรื่องวันนั้นก็เลยห่างกันไป
ใช่ครับพอพอมันไปกระทบจิตใจของของทางเขาครับผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็เลือกจะขอโทษแล้วก็เกิดการบล็อกแล้วก็ผมก็ทั้งโทรทั้งเปลี่ยนช่องทางในการติดในการที่จะขอโทษแล้วก็ไม่ไม่สำเร็จอะครับผมก็เลยให้เพื่อนสนิทของผมทั้งเขาผมและเขาในซีรีส์เนี้ยถึงประมาณมากกว่า สองสาม คนนะครับเพื่อที่จะติดต่อเขาให้หน่อยถึงขอโทษแล้วไม่สำเร็จก็อย่างน้อยนัดเจอกันไหมเคลียร์กันไหมจะทำอะไรผมด้วยความโกรธก็ก็เอาเลยแต่ว่าผมไม่แบบไม่อยากตัดเพื่อนครับเพราะผมมองว่าเรื่องพวกเนี้ยคือเพื่อนมันสำคัญกว่า
รู้สึกว่าเขาเขาตั้งใจจะ
ใช่
discredit เราไหมคะเพราะว่าแชทน่ะมันตั้งสามปีแล้วเขายังเก็บเอาไว้อยู่จนถึงทุกวันนี้เออเพื่อรอเวลาให้เราพลาดแล้วก็
เหมือนเขาแบบแคปเก็บไว้เลยอะ
ปุ๊บ เออ เออ
ผมไม่ทราบความคิดเขาเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยคือแชตของผมกับเขาหายไปนานแล้ว <chuckles> ผมไม่รู้แล้วผมไม่มีเหมือนกันว่าผมก็อยากไปดูว่าผมผิดพลาดอะไรเยอะมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันใช่ครับ
แต่ในเมื่อวันนี้เขาเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคิดว่าจะมีทางที่จะกลับมาเคลียร์กันแล้วว่าเออคุยกันได้ไหม
มันจะคลี่คลายไปกว่านี้ไหม
ในส่วนตัวผมอะก็ยังมองเขาเป็นเพื่อนเสมอครับแต่เรื่องมันก็เสียหายไปเยอะครับมันไม่ได้เสียหายแค่ผมเอ่อแล้วแล้วบางทีบางคือจริงๆแล้วผมอยากจะออกมาชี้แจงเรื่องเรื่องที่ที่มันมันเกินจริงไปด้วยครับแบบที่บอกว่าผมยังไม่เลิก
พฤติกรรม
พฤติกรรมแบบนี้ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้คืออะไรก่อนถ้าเป็นเรื่องนั้นก็คือไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มันก็ไม่จริงครับแล้วก็อย่างเรื่องที่ผมไปมีอะไรกับแฟนเก่าเพื่อนนี่ผมไม่เคยนะครับคือเวลาผมจะคุยกับใครจีบใครอย่างเงี้ยผมผมจะถามก่อนเสมอว่ามีแฟนอยู่หรือเปล่าถ้ามีผมไม่เคยยุ่ง
อืม อืม
ครับใช่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบของเพื่อนด้วยซ้ำของใครก็ตามผมก็ไม่ยุ่งครับใช่แล้วเพื่อนสนิทผมรอบข้างทุกคนจะรู้นิสัยผมว่าเป็นยังไงผมเต็มที่และเต็มร้อยกับเพื่อนเสมอ
ถ้าวัน
การหลังจาก
ถ้าวันนี้เขาจะขอเคลียร์เคลียร์ไหมคะ
อืม
อ่ะคือที่ผ่านมาเราอยากเคลียร์แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเรายังอยากเคลียร์อยู่ไหม
วันวันเอาจริงๆอะครับก็วันแรกๆสองวันแรกผมก็ยังยังอยาก
พยายามเคลียร์มาตลอด
ยังอยากเคลียร์อยู่นะครับแต่พอหลังจากนั้นมันเรื่องมันใหญ่ครับแล้วผมไม่ได้ออกมาพูดผมไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเลยแล้วผมก็ได้เข้าไปอ่านใน Social ครับว่าคนมองไปผมไปในทิศทางที่มันมันไม่ใช่เป็นความจริงครับผมอ่านแล้วมันก็เจ็บอะครับใช่แล้วผมก็ ก็อดทนไม่ได้ทำอะไรเลยครับจนตั้งแต่วันที่สิบหกจนวันนี้ยี่สิบแล้วครับก็ สามสี่ วัน ก็ก็ทั้งเจ็บแล้วก็อึดอัด
มีร้องไห้มั้งไหมเนี่ย
แล้วครอบครัว
เมื่อวานนะ
แล้วครอบครัวคุณแม่ว่า
เขาให้กำลังใจอย่างเดียวครับ ใช่ใช่
การแล้วหลังจากนี้เราเราพร้อมที่จะรับมือไหมเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันจะมีแชทหรืออะไรหลุดออกมาอีกอ่ะ
เออเห็นแชทเก่า
ครับหมายถึงว่า
มันเราจะพร้อมรับมือกับมันไหมกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาไม่พอใจก็ได้หรืออะไรเงี้ย
มันจะมีอะไรขึ้นมาอีก
อาจจะมีอะไรออกมาอีก
เออเขาอาจจะโต้กลับมาอีกอย่างเงี้ย
เออ พร้อมไหมที่จะรับมือกับตอน
ก็ผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่มีอะไรแล้วนะ
เออ
ใช่ครับไม่
ขอคำถามสุดท้ายแล้ว
ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ด้วยผมไม่เคยมีปัญหากับใครครับ
คือเรา เรายืนยันว่าหลังจากเนี้ย ไม่มีใครเอาอะไรมาแฉเราได้
ไม่มีนะครับเพราะเรื่องผิดศีลธรรมหรือทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยผมก็ไม่เคยทำครับ ใช่ใช่แล้วอันนี้ สุดท้ายแล้วผมอยากจะขอบคุณ คนที่ให้กำลังใจผมแล้วก็รักผม ถึงสถานการณ์ตอนนี้ มันจะเป็น สิ่งที่ผมเชื่อว่ามันยากสำหรับ ทุกคนมากที่ ที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวผม ใช่ผมผมขอบคุณจากใจมากๆครับที่ยังอยู่ข้างๆกันอยู่
แล้วแล้วกับคนที่มองเราแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเราอยากจะบอก
ใช่ ครับก็
อะไรกับ
ก็สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะ ผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้ แต่ผมก็อยาก บอกเอาไว้ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองฟังความทั้งสองด้านก่อนแล้ว ค่อย แล้วค่อยตัดสินใครสักคนหนึ่งครับใช่